ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Brinkkty and วันนี้จะพาทุกคนไป up look สวยๆกันนะคะ เพราะว่าอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาช้อปปิ้งดูว่าช่วงนี้มีอะไรน่าซื้อน่าตำบ้างกับร้านโปรดของทุกคนที่วันนี้ทุกคนใส่มากันอยู่
อืม
ใช่
แล้ว วันนี้ทุกคนอะมาในลุคสาว UNIQLO เราเชื่อว่าทุกคนต้องมี UNIQLO ติดตู้เสื้อผ้าไปสักหนึ่งอะแต่วันนี้เราอะจะมาพาทุกคนไปช็อปซึ่งเราจะมีโจทย์ให้เพื่อนๆว่าให้ทุกคนเนี่ยไป
อืม
mix and match เสื้อผ้าให้เข้ากับกางเกงที่เราอะกำหนดโจทย์ไว้ให้แต่จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลย
เออ
เอาเป็นว่าชอบกดไลค์ไว้ก่อนนะคะ
ได้
บอกเลยว่ามีของสวยๆ น่าอัปเดตน่าตำเพียบไปเลยจ้า
Cause in her eyes, I see the magic that girl has put a spell on me. And I know that she will take me somewhere. As she's slowly looking down at me, I'm exactly where I need to.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันเลยก่อนอื่นคือ ช่วงนี้จริงๆมันเป็นช่วงที่ทุกคนอะเริ่มกลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันแล้ว
อืม
หลายๆคนก็หาเสื้อที่มันดู formal แต่ปัญหาคืออะไรหลักๆ
หลักๆคือเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วเราไปทำงานมันจะรู้สึกว่ามันอึดอัดแต่คือจริงๆวันเนี้ยตั้งใจจะมาหาเสื้อผ้าที่มันใส่แล้วมันแบบ effortless อะ
คือมันแบบสบายด้วยแล้วก็แฟร์ด้วย
เออซึ่งวันนี้นะคะ
อืม
กางเกงที่ฉันจะให้พวกเธอเป็นโจทย์ทั้ง สาม รุ่นนะคะ บอกเลยว่าแต่ละรุ่นใส่สบายนี่คือนิยามของคำว่า effortless คือดูดีมีสไตล์ใส่สบายใส่ได้ทั้งวัน
แม้จะแบบไปทำงานหรือจะออกไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ
ก็ยังใส่ได้นะคะ สาม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบอยากแนะนำมากๆ ก็เดี๋ยว สาม รุ่นจะมีรุ่นไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลย แล้วก็ทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยเราจะให้ทุกคนไป styling ให้มีความเป็นตัวเองมากที่สุดทำได้ไหมคะ
อืม ทำได้
ถ้าพูดถึงความใส่สบาย UNIQLO มาอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งคือมันจะมีกางเกงรุ่นที่เหมือนยีนแต่ไม่ใช่ยีนเว้ยเออ
อ่ะ ไปเลยไหม ไปค่ะ
สำหรับรุ่นแรกนะเรารู้สึกว่าต้องเป็นรุ่นนี้เลยคือ Cotton Relax Ankle Pants รุ่นนี้คือเป็นกางเกงขาห้าส่วนผ้า cotton ใส่สบายมาก แล้วที่สำคัญราคาดีงามด้วย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้
อืม
เราใส่สบายเป็นแบบยืดคือเห็นทรงแบบนี้ดูธรรมดา
เฮ้ยแต่ผ้ามันสบายจริงนะ
แต่ว่าจริงๆเอาไป match look ได้เยอะมาก
อย่างกางเกงตัวนี้เป็นผ้า cotton นะและกางเกงขามันห้าส่วนพอดีเลยอย่างบิงเนี่ยเวลาใส่อะก็ไม่ต้องเอาไปตัดขาให้มันวุ่นวายนะมันจะพอดีไปเลยคืออย่างถ้าสูงประมาณปอมเวลาใส่มันจะเป็น
อืม
ankle pants ก็คือห้าส่วน
ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือกางเกงตัวนี้มันมีเชือกอยู่ด้านในนะคะ ก็คือสามารถปรับคับปรับหลวมได้อย่างเราอะที่เวลากินแล้วแบบพุงออกเงี้ยอยากจะให้มันหลวมหน่อยก็สามารถปรับได้สบายมาก
อืม
รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สี ซึ่งแต่ละสีก็บอกเลยว่าเป็นสีที่เอาไป mix and match ง่าย จะมีตั้งแต่สีที่เป็นดำๆแบบ everyday look เลยหรือว่าจะเป็น
อื ม
earth tone หรือว่าจะเป็นสีชมพูอ่อนก็มี ให้แต่ละคนเลือกสีที่ชอบคนละหนึ่งหยิบค่ะ คือเลือกคนสุดท้ายอะเนาะ งั้นเราก็คิดว่าสีเนี้ยน่าจะตอบโจทย์จริงๆสีเนี้ยช่วงเนี้ยมันเป็นสีที่มา ถ้าดูจากแฟชั่นช่วงเนี้ยสีนี้คือมาเลย ตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
ตัวที่สองไปค่ะ มาต่อกันที่โจทย์ที่ สอง นะคะ ที่เพื่อนๆต้องเอาไป mix and match สำหรับรุ่นที่วันนี้เราเลือกมาให้ก็คือจะเป็นรุ่น Denim Jersey Pants นะคะ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าใส่สบายที่สุดใน สาม โลก ใครชอบความเดนิมความยีน แต่เอ๊ะผ้ามันสบายมาทางนี้
อืม
ผ้าเดนิมเจอร์ซี่คืออะไรอ่ะ
คือเดนิมเจอร์ซี่อ่ะมันก็คือผ้าที่แบบนุ่มยืดยืดใส่สบายและที่สำคัญสีมันเหมือนกางเกงยีนแต่มันไม่ใช่กางเกงยีน
อ่ะ คือมันให้ความรู้สึกเด้งๆ
ใช่คือจะบอกว่ามันก็คือตอบโจทย์มากเพราะว่ามันสามารถแบบว่าผูกปรับได้ด้วยเวลาใส่ไปทำงาน
เออใช่
match กับเสื้อเชิ้ตก็คือแบบอ้าวเก๋
คือจริงๆแล้วว่ารุ่นเนี้ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดีงามเพราะว่าเอาไป match ได้หลายอย่างมาก
อยากชิคๆใส่กับเสื้อเชิ้ตแล้วก็แบบสะพายแบบ tote bag อะได้เออ
อ่ะเลิศคือมันไปได้ทุกลุคเลยเว้ยสำหรับกางเกงรุ่นนี้แล้วเขาก็มีทั้งหมดหลายสีนะคะ จะมีทั้งสีขาว สีฟ้าอ่อน สียีนเข้ม แล้วก็จะเป็นสีดำนะ ซึ่งแต่ละอันอะ texture มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกางเกงยีน แต่ว่าเป็นกางเกงที่มันเหมาะกับบรรยากาศบ้านเราที่มันร้อนขนาดเนี้ย
อืมผ้าแบบนี้คือใส่สบายมากนะ
โจทย์ที่สองของเราอะจะเป็นโจทย์ที่มีอยู่แค่สองตัว เพราะฉะนั้นสองคนต้องเลือกรุ่นนี้
อืม
และอีกสองคนต้องไปเลือกอีกรุ่นหนึ่ง
เราเอฟรุ่นนี้
เออ งั้นกู F รุ่นนี้ จริงๆสองสีเนี้ยเป็นสองสีที่เรารู้สึกว่าอยากแนะนำเพื่อนๆ เพราะมันเป็นสีที่เอาง่ายๆ คือมันแต่งได้กับ everyday look เลย
อืม
ตัวนี้นะที่บิงจะให้เพื่อนๆเลือกไปใส่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นชื่อว่า Ultra Stretch Waffle Straight Pants นะคะ จะเป็นกางเกงผ้า waffle ขาแบบบานๆตรงๆหน่อย เอาง่ายๆคือใส่ไปแล้วแบบเกาหลีกรุบช่วงนี้ใครมีทริปมาตามตัวนี้พอผ้าบอกเลยว่า
ดีมากนุ่มแล้วก็คือยืดมากๆ
อืมคือตัวเนี้ยจะเป็นกางเกงที่แบบผ้านุ่มยืดสบาย คือดูทรงอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบเอ้ยแบบมันดูเรียบๆแต่ว่าจริงๆแล้วเราเห็นพิมพ์ถาใส่คือน่ารักมากเอาไป match ได้แบบน่ารักจริงๆ
เขาว่ากางเกงตัวเนี้ยเหมาะกับเรามากเพราะว่าทรงมันเป็นทรงกางเกงขาบานขายาวอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้ดูขายาวแล้วก็พรางขานะคะแบบว่าใครที่เป็นคนมีสะโพกต้นขาใหญ่ก็คือทรงนี้แนะนำเลยใส่แล้วสวยแน่นอน
เราคิดว่าของเราอ่ะต้องเป็นสีนี้คือจะเป็นสี off-white ก็คือจะเป็นสีที่แบบว่าดูขาวๆครีมๆเอาไป match ได้ได้ทางลุคแบบเกาหลีแล้วก็ใส่ทำงานก็เป็นสีที่สุภาพด้วยนะคะเอาอันนี้แหละไป match
ของเบบก็ขอเลือกเป็นสีดำแล้วกันเพราะว่าเบบว่าสีดำเป็นสีที่ใส่ได้บ่อย
อืม
mix and match ได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเลยพรางหุ่นง่ายมากเออดูผอมแน่นอนราคารุ่นนี้ก็คือดีมากห้าร้อยเก้าสิบอ่ะทุกคน
อืม ดูพร้อมดูพร้อม
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กางเกงที่จะไป match แล้วบอกเลยราคาดีมากแต่ละตัวคือ ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะให้แต่ละคนไปเลือกเสื้อผ้าที่จะเอามา match กัน แล้วก็ให้ทุกคนแชร์ trick ด้วยว่าปกติอะเวลาซื้อเสื้อผ้า UNIQLO แล้วเอาไป mix and match เลือกยังไงให้มันเหมาะกับตัวเอง หรือว่าอย่างกางเกงรุ่นนี้เอาไป match กับแบบไหนแล้วจะปัง เพราะเราเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะ styling ออกมาได้ไม่เหมือนกันแน่นอน
อืม
งั้นไปเลยค่ะ
คือบอมเลือก Cotton Relax Ankle Pants เป็นสีครีมใช่ไหม คือ trick ในการเลือกของบอมนะ การที่เลือกสี earth tone อะเราสามารถไปได้หลายที่มาก อย่างเช่น ไปเชียงใหม่ ไปการไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ย คือมันเลิศอย่างที่บอกไปนะคะว่าใครมี plan จะไปเชียงใหม่สี earth tone คือตอบโจทย์มาก และการที่เราเลือกแจ็คเก็ตอะบางทีเราไม่ต้องใส่แบบติดกระดุมก็ได้นะ คือเราจะใส่แบบว่าเออคลุมเก๋ๆชิคๆก็เลิศพอเราเลือกแจ็คเก็ตไปแล้วใช่ป่ะเราก็ต้องหาเสื้อใส่ข้างในด้วย คือการที่เราเลือกแค่แจ็คเก็ตแล้วใส่กับกางเกงอะมันยังไม่ complete look เราก็จะไปหาเสื้อต่อไปนะคะ แล้วโจทย์ของเราก็คือจะเป็นเสื้อกล้ามที่แบบเออเป็นทรง crop ไปกันเลย คือที่บอมเลือกเสื้อทรงเนี้ยจริงๆแล้ว UNIQLO เขาจะมีเสื้อกล้ามที่เป็นแบบเนี้ยหลายรุ่นมากๆนะคะ แต่ว่าที่บอมเลือกเป็นรุ่น crop เนี่ยเพราะว่าตัวปอมอะเป็นคนแบบว่าช่วงตัวยาว แล้วถ้าบอมใส่เสื้อที่มันยาวอ่ะคือมันจะดูช่วงตัวแบบยาวไปหมด และการที่เราใส่รุ่นเนี้ยมันจะทำให้เราแบบโชว์ช่วงเอวได้ คือจริงๆตัวเนี้ยที่ชอบเพราะว่ามันเป็น AIRism ทุกคนแล้วมันก็มีฟองน้ำให้ด้วยนะคะ ข้างใน คือการที่มันมีฟองน้ำเนี่ยคือแปลว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อในก็ได้ เราก็ใส่แค่ตัวนี้แล้วความ AIRism ของ UNIQLO อ่ะคือมันเป็นผ้าที่ใส่สบายอ่ะใส่แล้วมันเย็นนะคะ ไปค่ะ คือเราอยากจะ complete look ด้วยกระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเลือกอะไร ต่อไปที่จะ complete look แล้วเราก็มาเจอพอดีก็คือรุ่นนี้เลยเป็นไนลอน mini shoulder bag นะคะ เป็นกระเป๋าสะพายข้างที่แบบทรงแบบครึ่งวงกลม ปอมเลือกเสื้อเป็นสีครีมครีมแล้วกางเกงสีครีม และการที่ปอมเลือกกระเป๋าสีเนี้ยเพราะว่ามันตัดกับเสื้อแจ็คเก็ตพอดี แล้วมันทำให้ดูแบบเอ้ยมีอะไร ต่อไปนะคะตัว denim jersey pants คือจริงๆ ลุคนี้เนี่ยปอมตั้งใจจะแต่งให้มันเป็นชิลๆแบบว่า airport look ก็ได้นะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยจะต้อง match กับอะไรที่มีความเป็นแบบเสื้อชิลๆใส่สบาย เพราะว่าเวลาเราขึ้นเครื่องเนี่ยอย่างแรกก็คือมันต้องสบายไว้ก่อน และอย่างคือบนเครื่องมันหนาว เราก็เลยคิดว่าเราอ่ะจะเอาตัวนี้ไป รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น crew neck cardigan นะคะ และอย่างคืออันเนี้ยมันสามารถพันแล้วก็แบบเอามาแบบนี้ได้อะทุกคน วันไหนเราร้อนเราสามารถเอามาพันแบบนี้ได้ คือเลิศมากได้แล้วนะคะสำหรับคาร์ดิแกนและก็กางเกง เดี๋ยวจะไปดูว่าด้านในจะใส่เป็นอะไร เจอแล้วนะคะทุกคนเสื้อตัวนี้ที่ตามหา เป็นเสื้อขอบคอกลมของ UNIQLO นะคะ ราคาน่ารักมาก สามร้อยเก้าสิบ บาท ขอบแบบนี้มันไป match ได้เยอะมาก ลุคแรกที่เราเลือกกระเป๋ารุ่นนี้มานะคะ มันสามารถเอามาใช้กับรุ่นนี้ได้ด้วยอะแล้วเดี๋ยวไปดู try on เลยว่าสองลุคที่ปอมเลือกมาเนี่ยจะเป็นยังไง
มาที่บิงนะคะ คือโจทย์แรกของเราก็คือกางเกง Relax Ankle Pants ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยจริงๆสีอะมันจะมีความเป็นสีโทน earth tone อย่างที่บิงบอก ตัวเนี้ยด้วยความที่ตอนเนี้ยก็กำลังมาอยู่แล้ว แนะนำว่าถ้าใครคิดอะไรไม่ออก สีเนี้ยก็เป็นอีกสีที่ควรมีติดบ้านไว้เลย เพราะว่ามัน match ง่าย ลุคที่วันเนี้ยบิงจะเลือกกับอันเนี้ยคือเราจะเลือกให้มันเป็นแนวกึ่งมีความ formal แล้วดูไปทำงานได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันคือ
พักเที่ยงลงมาจิบกาแฟถ่ายรูปเล่นในคาเฟ่ก็ยังได้สำหรับโจทย์แรกของเรา
ซึ่งบิงอาจจะเลือกรุ่นนี้ไว้ที่เรามองไว้เนี่ยอย่างที่เห็นคือสีน้ำตาลเนี้ยมันเข้ากับสีพวกโทนน้ำตาลด้วยกัน หรือว่าจะไปทางสีขาวก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แนะนำว่าให้เลือกเป็นสีที่ไม่ขาวมาก อารมณ์แบบผ้าดิบอะจะสวยมาก แล้วเดี๋ยวเราต้องไปหา item มาเสริมลุคนิดนึง ซึ่งบิงคิดว่าเราเนี่ยจะเลือกเสื้อคาร์ดิแกนให้มันดูลุคเนี้ยดูมีความ formal ขึ้นไปอีกโจทย์ต่อไปของเราก็คือการหาคาร์ดิแกนนะคะ แต่ว่าตัวที่เราจะเลือกวันนี้ด้วยความที่สีมันเป็นโทนนี้แล้วนะ ส่วนตัวคิดว่าโทนสีที่มันไปด้วยกันได้ มันก็จะต้องเป็นขาวไม่ก็เป็นสีดำให้มันดูมีความ formal เนาะ รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์คาร์ดิแกนแบบคอวีแล้วก็มีความแบบเป็นผ้าไม่หนาจนเกินไปให้มันใส่สองชั้นแล้วมันยังดูแบบไม่อึดอัด อันนี้คือลุคแรกของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะ complete ด้วยกระเป๋าอยู่ตรงนี้ คืออันเนี้ยเป็นความบังเอิญมากเป็น canvas tote bag ของ UNIQLO นะคะ ซึ่งมันเป็นบังเอิญว่าสีมันแบบเราจะลองสองปีบกับกางเกง ก็เลยคิดว่าเราจะเอา tote bag อันเนี้ยไป complete look ด้วย สำหรับอันต่อไปนะคะที่เราจะต้องหาคู่ให้เขาก็คือรุ่น denim jersey
อย่างอันเนี้ยเราคิดโจทย์ไว้คร่าวๆแล้วในหัวว่ากางเกงยีนอ่อนแล้วก็ลุคอะมันจะต้องเป็นลุคที่เหมาะกับวันสบายๆที่เราไปคาเฟ่ง่ายๆ
คือเราเล็งเห็นไว้แล้วแหละว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่จะตอบโจทย์กับลุคในวันนี้ slip shirt ที่มีความเป็นเสื้อเชิ้ต oversize แล้วก็แขนสั้นแล้วก็ดูไม่ทางการจนเกินไปถ้าให้เทียบอะเอาจริงๆอันนี้ได้ไหม
ได้ อันนี้ก็พอได้ อันนี้ได้
แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันใช่อ่ะมันยังเพิ่มได้อีกเพราะฉะนั้นเราจะไปเลือกเพิ่มเป็นเสื้อ crop ด้านในให้ลุคมันดูมีความดูเก่ามากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะเลือกเป็น เป็นหมวกไหมแล้วก็ match กับรองเท้าผ้าใบ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าตรงเสื้อ crop ข้างในแล้วนะคะแต่ส่วนตัวคิดว่าตัวที่เป็น crop น่าจะเหมาะที่สุดด้วยความยาวต่างๆที่เราคิดว่ามันน่าจะใส่กับตัวเนี้ยแล้วดูน่ารักคือถ้าสมมติเราใส่เสื้อกล้ามที่มันเป็นยาวไปเลยมันจะดูตันมากนะสำหรับคนตัวเล็กเราไม่แนะนำเลยแนะนำว่าให้ใส่เป็นเสื้อ crop ตอนแรกลังเลว่าจะเอาเรียบๆดีไหมแต่คิดอีกทีแล้วรู้สึกว่ามันยังดูไม่สนุกต้องมีกระดุมพอมันมีกระดุมแล้วมันทำให้แบบมันดูเข้ากันอะแล้วก็ match กับกางเกงยีนอันนี้ก็คือได้แล้วนะคะลุคนี้เป็นลุคที่ดูแบบเหมาะกับ weekend วันหยุดมากๆส่วนหมวกที่เราได้ว่าไปมันบังเอิญมากทุกคนมีหมวกลายนี้แล้วคือบิงคิดว่าหมวกลายเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เข้ากับลุคนี้เป็นหมวกที่ตอบโจทย์มากค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูของคนต่อไปว่าเขาเลือกอะไรค่ะ
ลุคแรกนะคะก็คือตัว Cotton Relax Ankle Pants นะคะ ซึ่งเบบเลือกมาเป็นสีเขียวเนาะคือวันนี้เบบอยากได้ลุคที่มันชิคๆนิดนึงนะคะเบบก็เลยว่าจะใส่กับเสื้อสีขาว ซึ่งเบบก็จะเลือกเป็นตัวนี้เป็นสเวตเตอร์นะคะ การใส่ crop มันจะทำให้ดูมีเอวมากขึ้น แล้วก็ดูไม่เตี้ยนะคะทุกคน คิดว่าแบบนี้มันก็จะเรียบไปเนาะ เดี๋ยวเราจะหาเป็นกระเป๋ามาพาดนิดนึงนะคะ กระเป๋านะคะเบสก็จะเลือกเป็นรุ่น Nylon Mini Shoulder Bag นะคะเบสก็จะเลือกเป็นสีดำให้มันแบบพาดด้านข้างอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีกระเป๋าเลยมาจะเรียบเกินไปเนาะโอเคลุคนี้ผ่าน ต่อไปนะคะกางเกงรุ่น Waffle Pants อะเบบก็เลือกเป็นสีดำเนาะคือโจทย์เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็น feel เหมือนคนไปทำงาน ก็จะเป็นแนวใส่ไปทำงานนะคะ เรียบๆเนาะเราก็จะเลือกเป็นใส่กับเสื้อเชิ้ตนะ ซึ่งเบบอะแนะนำรุ่นนี้เลยเสื้อเชิ้ตรุ่น Rayon Blouse อันนี้นะคะชอบมาก อันนี้เบบเลือกใส่ไปทำงานบ่อยมากๆนะคะเบบก็จะมีอยู่หลายสีเลยที่บ้านนะคะ ก็จะได้เป็นลุคไปทำงานเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่ามันเรียบเกินไป ก็สามารถใส่เป็นพวกสูททับเข้าไปได้นะคะ เบบก็จะใส่เป็นพวกสูท oversize นะ เดี๋ยวไปลองกัน
สำหรับลุคแรกของเมลนะคะ เมลก็จะเอาตัว Cotton Relax Ankle Pants มา match เป็นลุคแบบสบายๆ ให้แบบว่า feel อารมณ์เหมือนไปคาเฟ่ก็ได้ไปเที่ยวทะเลทะเลก็ได้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ trick ของเมลก็คือเมลจะใช้เสื้อรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามทรง crop นะคะ ที่ไม่ได้ยาวมากแล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้เขาจะมีโครงอยู่แล้วนะคะ คือเพื่อนๆไม่ต้องใส่ชุดชั้นในเลย ตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นทรง crop นะคะ จะไม่ได้ยาวมากนะคะ มันก็จะเห็นเนื้อตรงช่วงเอวนิดนึงทำให้ดูเหมือนตัวเราอะยาวขึ้นนะคะ มันจะไม่ได้ตันไปเลยเพราะว่าท่อนล่างเราเป็นขายาวแล้วก็เลยไม่อยากให้มันดูตันมาก แล้วก็เดี๋ยวจะไป match กับเสื้อเชิ้ตคลุมๆ ลุคนี้นะคะที่เมื่อกี้เมลเลือกเสื้อ crop ไปนะคะเดี๋ยวเมลก็จะมา match กับเชิ้ตเชิ้ตเมลเลือกมาเป็นทรงผู้ชายมันจะได้ดู oversize หน่อยๆเวลาเราใส่คลุมมันจะได้ดูน่ารักนะคะเดี๋ยวก็จะใส่คลุมอย่างนี้เลยเสร็จแล้วลุคแรกเดี๋ยวไปดูลุคต่อไปค่ะ ส่วนอีกลุคนึงนะคะก็จะ match เป็นลุคสบายๆเหมือนกันแต่ว่าจะใช้ผ้ายืดตัวเดียวเลยเพื่อ complete look นะคะคือเมลเลือกมาเป็นรุ่นนี้อย่างตัวนี้ผ้าข้างล่างมันก็จะมี texture อยู่แล้วพอเราไป match กับผ้าข้างบนที่ดูมี texture เหมือนกันนะคะมันก็จะดูน่ารักมากๆเลยอย่างที่บอกว่ามันสามารถ match ได้กับทุกสีเลยก็คือตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้สีนี้น่ารักมากๆ
ตอนนี้เราก็ได้ของที่เราสี่คนเลือกกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป try on ให้ดูว่าแต่ละคนใส่ออกมาเนี่ยลุคมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากตามๆแต่บอกเลยว่าราคาแต่ละชิ้นดีงามมาก ห้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นี้
อืมดีมากคือเรียกได้ว่า total look อะแต่ละลุคก็คือไม่เกินสองพัน
เออแล้วดูแพง
อืม
เออแล้วดูแพง
มันเป็นเสื้อผ้าที่ใส่วนได้ตลอดใช่
ใช่ใส่ได้บ่อย
ใช่ใส่ได้ทั้งปี
มันดูมินิมอล
อืม
mix and match ได้เยอะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาไป try on ให้ดูนะคะว่าลุคที่เราเลือกมาแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปค่ะ สาม สอง หนึ่ง
Love should be easy. Why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy. You taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand. Was it all worth it? You play me good just for a rush, just for a rush. So now I wrote a song.
I wake up on Sunday morning, feel that ache inside my heart. I can't hold on any longer. I'm seconds from falling apart. Wasn't like any other summer. Soon it left that warm summer breeze. Although you gave me your promise that you were never gonna leave, but you did.
Love should be easy. Why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy. You taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand. Was it all worth it? You play me good just for a rush, just for a rush. So Now I wrote a song about us, but tears are empty space you left behind. You left behind, you left behind, you left behind. You left behind, you left behind. Can someone help me to find love again? 'Cause all I want is to be loved, is to be loved.
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราเอา tip and trick ในการ mix and match นะคะ กางเกงของ UNIQLO ทั้ง สาม รุ่นมาฝากทุกคนบอกเลยว่าทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ย ที่อยู่ในคอลเลกชัน Easy and Relax Pants เนี่ย ใส่สบายมาก แล้วก็ match กับอะไรก็ปังนะ บอกเลย แล้วก็แตกต่างกันนะเนี่ย
อืมคือได้หลายลุคหลายสไตล์มาก ๆ เลย โดยเฉพาะรุ่นนี้ Cotton Relax Ankle Pants ก็จะเป็นกางเกงที่แบบนุ่มใส่สบายมาก ๆ
ใครกลัวอึดอัดไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าใส่สบายมากจริงๆ
อย่างเราเนี่ยคือแบบมันปรับข้างในได้ด้วยไงคือตอนเนี้ยกินอิ่มก็ยังแบบเออขยายได้
เออ
เออส่วนใครนะคะที่อยากตามเนี่ยก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ที่
อืม
UNIQLO นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยหรือว่าสามารถช็อปออนไลน์ได้ทาง
เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิโคล ดอท คอม สแลช ที เอช ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะได้ trick จากพวกเรานะคะ ก็หวังทุกคนจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์